สวัสดีครับ พี่น้องคริสตจักรแสงสันติภาพ สารธรรมแสงสันติภาพคลองหลวง รวมทั้งพี่น้องที่จุดประกาศแสงสันติภาพวังยาวจังหวัดเพชรบูรณ์ และพี่น้องที่รักในพระคริสต์ทุกท่าน พบกับผมอาจารย์สุธีเตชะรักพงศ์ วันนี้ตรงกับวันที่ สามสิบ พฤศจิกายน ปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ ในเช้าวันนี้นั้น ผมอยากจะนำพี่น้องที่เราจะมาศึกษาพระธรรมของพระเจ้าด้วยกัน ผ่านพระธรรม หนึ่ง ทิโมธีบทที่ สาม ข้อที่ หนึ่ง ถึงข้อที่ เจ็ด ซึ่งผมขอใช้ชื่อหัวข้อในวันนี้ว่า คุณสมบัติผู้นำตอนที่หนึ่ง เราจะมาฟังพระคำของพระเจ้าด้วยกันก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะมาเอ่ออธิบายว่าพระคำวันนี้มีผลยังไงกับการดำเนินชีวิตของเรา เราจะมาฟังพระคำด้วยกันก่อนครับ คำกล่าวนี้สัตย์จริงคือว่าถ้าใครปรารถนาหน้าที่ผู้ปกครองดูแลคริสตจักร คนนั้นก็ปรารถนากิจการงานที่ประเสริฐ ผู้ปกครองดูแลนั้นจะต้องเป็นคนที่ไม่มีที่ติ เป็นสามีของหญิงคนเดียว รู้จักประมาณคน มีสติสัมปชัญญะ เป็นคนน่านับถือ มีอัธยาศัยต้อนรับแขก เหมาะที่จะเป็นอาจารย์ ไม่ดื่มสุรามึนเมา ไม่ชอบความรุนแรง แต่ผ่อนหนักผ่อนเบา ไม่ชอบการวิวาท ไม่เป็นคนเห็นแก่เงิน ปกครองครอบครัวของตนได้ดี อบรมบุตรธิดาให้มีความนอบน้อมด้วยความเคารพนับถือเป็นอย่างยิ่ง เพราะถ้าชายคนไหนไม่รู้จักปกครองครอบครัวของตน คนนั้นจะดูแลคริสตจักรของพระเจ้าได้อย่างไร เขาจะต้องไม่ใช่คนที่เพิ่งกลับใจใหม่ เกรงว่าเขาจะยโส และถูกลงโทษเช่นเดียวกับมาร นอกจากนั้นเขาจะต้องมีชื่อเสียงดีในหมู่คนภายนอก เพื่อเขาจะไม่ถูกติเตียนและไม่ติดกับดักของมาร พระคัมภีร์ได้อธิบายถึงคุณลักษณะของตำแหน่งสองตำแหน่งในคริสตจักรนะครับ ตำแหน่งที่หนึ่งก็คือตำแหน่งผู้ปกครอง และตำแหน่งที่สองก็คือตำแหน่งมัคคนายก ซึ่งตำแหน่งมัคคนายกผมจะอธิบายในวันพรุ่งนี้นะครับ เรามาดูตำแหน่งแรก ตำแหน่งแรกก็คือตำแหน่งผู้ปกครอง ผู้ปกครองใน ในพระคัมภีร์ก็ใช้อีกความหมายหนึ่งแปลว่าผู้ดูแล ผู้ปกครองคือใครครับ ถ้าเราดูในบริบทของพระคัมภีร์นั้น อาจารย์เปาโลเวลาเขาตั้งคริสตจักรใดคริสตจักรหนึ่งขึ้น หลังจากที่เขาตั้งและเขาต้องเดินทางออกไป เขาก็จะแต่งตั้ง บุคคลที่เรียกว่าเป็นผู้ใหญ่ฝ่ายวิญญาณ เพื่ออะไรครับ เพื่อจะมาสั่งสอน ให้สมาชิกให้ผู้เชื่อทุกคนนั้นยังคงตั้งมั่นคงอยู่ในความเชื่อและติดตามองค์พระเยซูคริสต์ นะ แล้วก็คนเหล่านี้แหละที่มาปกครองดูแลสมาชิกในคริสตจักรก็คือตำแหน่งที่เรียกว่าผู้ปกครอง หรืออีกความหมายหนึ่งก็คือเป็นผู้ที่ดูแล ชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณของพี่น้องสมาชิกในคริสตจักรครับ ในพระธรรมวันนี้ที่เราได้ศึกษาด้วยกันนั้น ได้พูดถึงคุณลักษณะของผู้ปกครองหรือผู้ดูแล ซึ่งผมได้รวบรวมมานะครับ และพี่น้องทราบไหม นะคุณสมบัติของผู้ปกครองนี้น่าตกใจนะครับ มีทั้งหมดอยู่ถึง สิบสี่ ประการในพระธรรมแค่ เจ็ด ข้อนี้ด้วยกัน ผมจะ อธิบายแต่ละข้อแต่ละข้อให้พี่น้องได้ฟังว่าทั้งหมด สิบสี่ ข้อนั้น มีอะไรบ้าง เรามาดูด้วยกันนะครับ อาจารย์เปาโล ได้บอกกับทิโมธีว่า คนที่มีคุณสมบัติจะเป็นผู้ปกครองที่ดีของคริสตจักรหรือผู้ดูแลสมาชิก ผู้ดูแลชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณของสมาชิกนั้น จะต้องมีคุณลักษณะทั้ง สิบสี่ ประการดังต่อไปนี้ ประการที่หนึ่ง เขาจะต้องเป็นคนที่ไม่มีที่ติครับ ไม่มีที่ติเลย ประการที่สอง เขาจะต้องเป็นสามีของหญิงคนเดียว หรือในทำนองกลับกัน ก็จะต้องเป็นภรรยาของสามีคนเดียว ข้อนี้สำคัญนะครับ ว่าคนที่ จะเป็นผู้ปกครองคนอื่นนั้น ชีวิตสมรส จะต้องเป็นชีวิตที่เป็นแบบอย่างนะครับ เป็นสามีของหญิงคนเดียว หรือเป็นภรรยาของสามีคนเดียวครับ ประการที่สาม เขาจะต้องเป็นผู้ที่รู้จักประมาณตน รู้จักประมาณตน ประการที่สี่ เขาจะต้องเป็นคนที่มีสติสัมปชัญญะ มีสติสัมปชัญญะ ประการที่ห้า เขาจะต้องเป็นคนที่น่านับถือ หมายถึงว่าการวางตัวการปฏิบัติตัวของเขานั้น จะต้องเป็นคนที่ คนอื่นเห็นแล้วน่านับถือ และประการที่หก เขาจะต้องเป็นคนที่มีอัธยาศัยต้อนรับแขก ผมก็ไปดูในพระคัมภีร์อีกฉบับหนึ่งคำว่าอัธยาศัยต้อนรับแขกแปลว่าอะไร เขาแปลว่าเป็นคนที่มีชีวิตที่อยากจะบริการผู้อื่น แท้จริงชีวิตที่บริการนะครับ ถือเป็นของประทานชนิดหนึ่ง นะภาษาอังกฤษเขาใช้คำว่า hospitality หมายความว่าเขามีใจที่อยากจะบริการคนอื่น แล้วไม่เสแสร้งครับนะไม่เสแสร้ง ประการที่เจ็ด เขาจะต้องมีคุณลักษณะคือสอนคนอื่นเป็น พระคัมภีร์ใช้คำว่าต้องเป็นคุณครูครับ นะเขาจะต้องมีลักษณะของเป็นผู้สอนคนอื่น ซึ่งผมก็เข้าใจว่าคุณสมบัติข้อนี้จริงๆแล้วทำยากครับ เพราะหลายคนสอนแต่ผู้ฟังไม่เข้าใจ เพราะฉะนั้นครูผู้สอนที่ดีคือครูผู้สอนที่สามารถพูดเรื่องยากให้เป็นเรื่องง่าย และที่สำคัญคือทำให้ผู้ฟังนั้นสามารถเข้าใจในสิ่งที่เขาสอนได้ครับ นี่เป็นคุณสมบัติข้อหนึ่งก็คือมีคุณสมบัติของการเป็นครูผู้สอน ข้อที่แปด เขาจะต้องไม่ดื่มสุรามึนเมา ซึ่งผมคิดว่าสอดคล้องกับข้างต้นนะครับ ที่บอกว่าจะต้องมีสติสัมปชัญญะ เพราะฉะนั้นข้อที่แปดนี้จะต้องไม่ดื่มสุรามึนเมา ข้อที่เก้า เขาจะต้องเป็นคนที่ไม่ชอบความรุนแรง แต่รู้จักผ่อนหนักเป็นเบา นะ ไม่ใช่พูดเรื่องเล็กให้เป็นเรื่องใหญ่ แต่เขาจะต้องทำเรื่องใหญ่ให้เป็นเรื่องเล็กครับ ข้อที่สิบครับ เขาจะต้องเป็นคนที่ไม่ชอบการวิวาทนะ หรือไม่ชอบการทะเลาะวิวาท ซึ่งก็ตรงกับข้อที่เก้านะครับ ก็คือไม่ชอบความรุนแรง และข้อที่สิบก็คือเขาจะต้องเป็นคนที่ไม่ได้ เอ่อ ก่อให้เกิดการทะเลาะวิวาทเกิดขึ้น ข้อที่สิบเอ็ด เขาจะต้องเป็นคนที่ไม่เห็นแก่เงิน พระคัมภีร์คำว่าไม่เห็นแก่เงินเนี่ย แปลอีกความหมายหนึ่งแปลว่าไม่รักเงินหรือไม่โลภนั่นเองนะ ข้อที่สิบสอง เขาจะต้องเป็นคนที่ปกครองครอบครัวได้ดี แปลว่าอะไรครับ แปลว่าเขาจะต้องอบรมลูกๆหลานๆให้เป็นคนดีนะ ซึ่งแท้จริงแล้วในข้อนี้เนี่ย ในข้อที่ห้ามีการขยายความในข้อสิบสองว่าคำว่าปกครองครอบครัวได้ดี ดูแลลูกๆหลานต่างๆได้ดีนั้นแปลว่าอะไร ในข้อที่ห้าได้ขยายความดังนี้ว่า เพราะถ้าชายคนไหนไม่รู้จักปกครองครอบครัวของตน คนนั้นจะดูแลคริสตจักรของพระเจ้าได้อย่างไร ดังนั้นคนที่จะเป็นคนที่ปกครองคริสตจักร ซึ่งถือว่าเป็นครอบครัวใหญ่ ต้องเริ่มต้นจากการที่เขารู้จักปกครองครอบครัวเล็กของตัวเองให้ดีเสียก่อนครับ และข้อที่สิบสาม เขาจะต้องไม่ใช่คนที่พึ่งกลับใจ เพราะอะไรครับ เพราะว่าคนที่พึ่งกลับใจ เวลาเขาได้รับการแต่งตั้งมาเป็นผู้ปกครองคนอื่นนั้นนะ อาจารย์เปาโลก็กลัวว่าจะทำให้เขารู้สึกหยิ่งผยอง แล้วก็อยากบ้าอำนาจหรืออวดบารมี แล้วแทนที่จะเป็นคุณมันจะกลายเป็นโทษครับ พันจะต้องไม่แต่งตั้งคนที่พึ่งกลับใจใหม่ หรือผู้เชื่อใหม่ให้มาเป็นผู้ปกครอง และข้อที่สิบสี่หรือประการสุดท้าย เขาจะต้องเป็นผู้ที่มีชื่อเสียงดีในหมู่คนภายนอก แปลว่านอกจากคนคนนี้เขาจะเป็นคนที่มีชื่อเสียงดีในคริสตจักรแล้ว คนนี้เขาจะต้องเป็นคนที่มีชื่อเสียงดีภายนอกคริสตจักร ไม่ว่าจะเป็นในที่ทำงานก็ดี หรือว่าจะในสังคมภายนอกก็ดี นี่คือคุณสมบัติทั้ง สิบสี่ ประการของคนที่เราสมควรจะเลือกให้มาเป็นผู้ปกครองหรือผู้ดูแลชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณของพี่น้องในคริสตจักรครับ ถามว่าเราได้รับบทเรียนอะไรจากพระธรรมในเช้าวันนี้ครับ อาจารย์อยากจะแบ่งบทเรียนที่เราได้นั้นออกมาเป็นสองบทเรียนด้วยกัน บทเรียนแรกสำหรับคนที่เป็นผู้นำคริสตจักรครับ งานของผู้ปกครองหรือผู้นำในคริสตจักร พระคัมภีร์บอกว่าในข้อที่หนึ่งบอกงี้ครับ ถ้าใครปรารถนาหน้าที่ผู้ปกครองดูแลคริสตจักร คนนั้นก็ปรารถนากิจการงานที่ประเสริฐ งานดูแลหรืองานผู้นำคริสตจักรเป็นงานที่ประเสริฐ ประเสริฐแปลว่าเป็นงานที่สูงส่ง ทำไมครับ ก็เพราะว่าเรารับใช้พระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่ที่สุด ลองคิดดูสิครับว่าวันนี้นะ คนที่ได้มีโอกาสได้รับใช้นะกษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่ หรือคนที่มีโอกาสรับใช้ประธานของบริษัทนะหรือคนที่มีชื่อเสียงต่างๆ ผู้ที่รับใช้เขาจะรู้สึกว่าเขาจะต้องระมัดระวังและก็ทำอย่างดีที่สุด มากยิ่งกว่านั้นสักเท่าไหร่ เราซึ่งได้เป็นผู้รับใช้ของพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่ เรายิ่งต้องระมัดระวังและก็เอาใจใส่และก็ดูแลตัวเราให้ดีที่สุด ดังนั้นสำหรับคนที่เป็นผู้นำคริสตจักร จงระลึกเสมอว่างานที่ท่านทำนั้นเป็นงานที่สูงส่ง เป็นงานที่ประเสริฐนะเป็นงานที่ได้รับเกียรติอย่างสูง เพราะอะไรครับ เพราะคุณไม่ได้รับใช้คนธรรมดาธรรมดา แต่คุณกำลังรับใช้ใครครับ รับใช้พระเจ้า ผู้ยิ่งใหญ่สูงสุด พระเจ้าผู้ทรงสร้างฟ้าสวรรค์และแผ่นดินโลก พระเจ้าให้เกียรติเราในการรับใช้ เพราะเราควรจะรู้สึกเป็นเกียรติที่ได้มีโอกาสรับใช้พระเจ้า และขอบพระคุณพระองค์ที่พระองค์ได้ประทานเกียรตินั้นให้กับเรา ถ้าเราคิดดังนั้นได้แล้ว การที่พระคัมภีร์ได้พูดถึงคุณสมบัติทั้ง สิบสี่ ประการว่า คนที่รับใช้พระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่สูงสุดนั้น คุณจะต้องมีคุณสมบัติทั้ง สิบสี่ ประการ เราก็จะเข้าใจว่าข้อเรียกร้องนั้นมันไม่โอเวอร์นะ ไม่ได้เกินเลย แต่จำเป็นจริงๆครับ เพราะฉะนั้นนี่คือบทเรียนแรกที่เราได้รับ จงรู้สึกภูมิใจในการที่เราได้เป็นผู้รับใช้นะ พระเจ้าผู้สูงสุด และพระเจ้าเรียกเราให้เรามาเป็นผู้ปกครองหรือผู้นำของคริสตจักร นี่คือบทเรียนแรกที่เราได้สำหรับคนที่เป็นผู้นำคริสตจักรนะครับ บทเรียนที่สองสำหรับคนที่เป็นผู้เชื่อหรือสมาชิกนะครับ อาจารย์อยากจะบอกอย่างนี้ว่า ถ้าเราเอาทั้ง สิบสี่ ข้อมาดูนะ เราจะเห็นว่ามันเป็น สิบสี่ ข้อนี้แบ่งเป็นทั้งหมดอยู่ สาม ด้านด้วยกัน นะ สามด้านยังไงครับ การที่เราจะมาเป็นผู้ปกครองคนอื่น หรือเป็นผู้นำคนอื่น คุณจะต้องเป็นคนที่ นะเอาใจใส่ทั้ง สาม ด้านดังนี้ ด้านที่หนึ่ง คือด้านที่เราคุณต้องมองดูตัวเอง นะ หลายสิ่งหลายอย่างหลายหลายข้อนะครับ คือคุณต้องมองตัวเองก่อนนะ ไม่ว่าจะเป็นการที่ว่าเราจะต้องเป็นคนที่ไม่มีทิฏฐิเราจะต้องประมาณตน มีสติสัมปชัญญะ นะ ต้องมีอัธยาศัย มีใจบริการ ไม่ดื่มสุรามึนเมา ไม่ชอบทะเลาะวิวาท ไม่ชอบความรุนแรงต่างๆเหล่านี้ นี่คือคุณสมบัติส่วนตัวของเราเองครับ ดังนั้นคนที่อยากจะปกครองคนอื่น เริ่มต้นจากไหนครับ เริ่มต้นจากการควบคุมตัวเองให้อยู่ในแนวทางก่อน เริ่มต้นจากการปกครองตัวเองเสียก่อน นี่คือคุณสมบัติด้านแรก ด้านที่สอง นอกจากดูแลคุณสมบัติตัวเองแล้ว ด้านที่สองก็คือต้องดูที่ครอบครัวของเรา ดูที่ลูกๆหลานๆของเรา พระคัมภีร์บอกนะครับว่า ถ้าวันนี้คุณอยากจะปกครองคนหมู่มาก นะ บางคนอยากจะเป็นคนที่ปกครองบริษัท ปกครองโรงงาน ปกครองร้านค้าต่างๆนะครับ เริ่มต้นจากไหนครับ เริ่มต้นจากการปกครองคนในครอบครัวของเราให้ดีเสียก่อนครับ นะ ดูแลลูกๆหลานๆของเรา ดูแลสามีภรรยาที่รักของเรา ถ้าเราเริ่มต้นจากครอบครัวของเรา นะ สามารถเป็นแบบอย่างได้แล้ว เราก็จะสามารถปกครองคนหมู่มากได้ครับ นี่คือการดูครอบครัวของเรา และด้านที่สามคือ เราดูในหมู่สังคมภายนอก อันนี้คือกว้างออกไปละ นะ คนที่อยากจะเป็นผู้นำในคริสตจักร เขาจะต้องเป็นผู้นำในหมู่สังคมภายนอกด้วยครับ ดังนั้นอาจารย์จึงอยากจะสรุปว่า เราทุกคนถ้าวันนี้เราอยากจะเป็นผู้ปกครองคนอื่น เป็นผู้ดูแลคนอื่นนะ สามดูครับ หนึ่ง ดูที่ตัวเรา ปกครองตัวเองให้ดีซะก่อน อย่างที่สอง ดูที่ครอบครัวของเรา ลูกๆหลานๆของเรา นะ ให้เป็นครอบครัวที่อยู่ในทางของพระเจ้า และดูที่สาม คือ ดูที่เรากับสังคมภายนอก ถ้าเราสามารถที่จะนะควบคุมปกครองตัวเราเองได้ ปกครองครอบครัวของเราเองได้ และเราจะสามารถปกครองในสังคมภายนอกได้แล้วเราก็ไม่ว่าจะเป็นที่ทำงานร้านค้าบริษัทของเราแล้วเราก็ แน่นอนครับ เราก็จะสามารถเป็นผู้นำที่ดีของพี่น้องในคริสตจักรของเราได้ครับ เราทุกคนสามารถที่จะมาเป็นผู้นำที่ดี เป็นผู้นำที่พระเจ้าใช้ได้ครับ ก็เราร่วมใจกันอธิษฐาน สาธุการแด่พระบิดาที่รัก ขอบพระคุณพระองค์สำหรับบทเรียนในวันนี้ ที่สอนเราทั้งคนที่เป็น ผู้นำในปัจจุบัน และคนที่เป็นสมาชิกในปัจจุบันว่า ถ้าวันนี้เราปรารถนาที่อยากจะเป็นผู้ปกครองฝ่ายจิตวิญญาณที่ดีของพี่น้องทุกคนแล้วแล้วก็ เราทุกคนเป็นได้ ขอบพระคุณพระเจ้าที่ให้คุณสมบัติทั้ง สิบสี่ ประการให้กับเราให้เรารู้ว่าสิ่งต่างเหล่านี้ไม่ได้เกินเลยเลย เพราะว่าเรากำลังรับใช้พระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่สูงสุด ขอบพระคุณพระองค์ที่พระองค์ให้เกียรติ เราในการที่เราจะเป็นผู้รับใช้พระองค์ ขอบพระคุณพระองค์ที่ทรงเห็นว่าเราเป็นผู้ที่พระองค์ทรงใช้การได้ จึงขอฝากชีวิตของลูกนั้นที่จะเติบโตขึ้น ในชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณและก็เป็นชีวิตที่สามารถจะปกครองคนอื่นมากยิ่งขึ้นด้วยเถิด จึงอธิษฐานขอการทรงนำจากพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านครับ สวัสดีครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดการติดตามคู่มือการเฝ้าเดี่ยวของคริสตจักรแสงสันติภาพของเรานะคะ